สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ สวัสดีพี่ๆในช่องหมีทำได้ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการวางซ๊อคเกตด้วยลมร้อนนะครับ มีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้นะครับว่า hot air ของเราเนี่ยมันใช้ความร้อนเท่าไหร่นะครับพลาสติกไอ้ตรงเนี้ยมันถึงละลายนะครับ เมื่อเรายกออก เอาตัวเก่ายกออกแล้วนะครับ พี่ๆทุกท่านทำตามผมนะครับทำตามผม ให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยเอาน้ำยาฟักป้ายลงไปเลยครับ ป้ายเพื่ออะไรครับ เพื่อเพิ่มตะกั่วใหม่ลงไปครับ เพิ่มไปทุกขาครับ ให้มันเกิดในลักษณะแววๆแบบนี้ครับ ย้ำนะครับขั้นตอนนี้นี่เราแค่เพิ่มตะกั่วมันเฉยๆครับ แค่เรามองให้เห็นว่ามันติดครบทุกขานะครับ นี่ทุกคน เดี๋ยวขอเช็ดแป๊บ นี่ครับ เมื่อมันติดครบทุกขาขาแล้วนะครับ ทุกคนครับ ให้เราทำการเทียบลมร้อนนะครับ เทียบลมร้อน ให้ไล่ไปตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ องศาก่อนนะครับ ถ้าเราเป่าในลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าเราเป่าประมาณนี้นะครับ ถ้า สองร้อยห้าสิบ ตะกั่วใหม่เนี่ย มันจะต้องละลายครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมสามารถเคลียร์ได้ตะกั่วมันแววนะครับ เมื่อ สองร้อยห้าสิบ มันละลาย เราลดมาอีกครับ ลดให้เหลือมาประมาณ สองร้อยยี่สิบ ครับ อ่า มาดู สองร้อยยี่สิบ มันละลายไหมครับ นี่เขาเรียกว่าการไล่ลมร้อนนะทุกคน ถ้า สองร้อยยี่สิบ มันละลาย ให้คงที่ สองร้อยยี่สิบ ไว้ครับ ให้คงที่ สองร้อยยี่สิบ ไว้นะครับ อย่าเกินนะ สองร้อยห้าสิบ อะพอทนนะครับ แล้วก็วางชิ้นงานเราไปแบบนี้ครับ ดูกันให้ดีนะครับ พลาสติกจะไม่ละลายนะทุกคนนะครับ แล้วก็เทคนิคต่อไปครับ ให้เอาน้ำยาฟักเรานี่แหละครับ ป้ายมา เคลือบบนชิ้นงานเลยครับนะครับ เคลือบบนซ๊อคเกตแบบนี้ครับ นี่ บนซ๊อคเก็ตแบบนี้นะครับ แล้วเรามีหน้าที่วางให้ตรงแค่นั้นครับ นี่ครับเป่าไปเลย นะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับนี่ผมจะนั่งเขี่ยนะให้มันตรงนะครับ ว่ามันจะละลายหรือไม่ นี่ผมคมได้เลยนะทุกคน เห็นไหมครับ พลาสติกยังอยู่คงเดิมครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งนะครับ อ่าขอย่อนิดนึงนะครับเพราะว่าภาพมันแตก นี่ครับมาเรามาทำความสะอาดกันครับ นั่นแสดงว่าเรารู้ได้เลยครับว่า เราใช้ความร้อนประมาณเท่าไหร่ นะครับนี่เป็นการเช็คง่ายๆเลยครับ นี่ทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ทุกคน ถ้าเรามองว่ามันไม่ติดหรือมันไม่เรียบให้เราย้ำแบบเดิมเลยนะครับ อ่านี่คอยดูนะครับผมจะย้ำใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ผมก็จะป้ายชิ้นงานลงไป ไม่ต้องขี้เหนียวครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ผมเป่าจอเลยนะทุกคน นี่ผมเป่าจอเลยนะครับ นี่ไอ้ที่มันดังเปี้ยป้าเปี้ยป้านี่คือทินเนอร์นะครับนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ผมนั่งเคลียร์อยู่นี่ทุกคน นี่ครับ ไม่ว่าเราจะเอาไว้เรียบสนิทแค่ไหนทุกคนนี่คมไปเลยครับขยับได้เลยครับนี่ เห็นไหมครับ มันก็จะติดครับเช่นเดียวกัน นะครับวิธีการทำตรงนี้กับวิธีการทำแบบซ็อกเก็ตที่มัน ยาวๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อ่านี่ผมส่องให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะทุกคน นี่เห็นไหมครับ โอเคเรามาดูซ็อกเก็ตตัวนี้กันนะทุกคนนะยังไม่ได้เพิ่มตะกั่ว นะครับเรายังไม่ได้เพิ่มตะกั่ว มาผมก็จะใช้วิธีการเดิมครับ พี่ๆทุกคนครับดูกันให้ดี นะครับหลายๆคนยังไม่เข้าใจเนาะ หลายๆคนยังไม่เข้าใจนะครับภาพมันอาจจะแตกนิดนึงนะครับแต่เพื่อ องค์ประกอบสวยงาม ทนดูหน่อยนะครับ ใช้น้ำยาฟักครับ ใส่ลงไป นะครับใส่ลงไปประมาณนี้นะทุกคน นะครับ เหมือนเดิมครับ ใช้ตะกั่ว ไหลลงไปเลยครับ ข้อสังเกตของมันก็คือตะกั่วมันจะ แววนะครับตะกั่วมันจะแววแล้วมันจะนิ่ม นี่ครับ พอมันอยู่ในลักษณะนี้แล้วทุกคน พี่ๆทุกท่านครับให้เราทำความสะอาดเพื่ออะไรครับเพื่อเช็คดูว่า ตะกั่วเนี่ย มันตะกั่วใหม่เนี่ยมันติดครบทุกขาหรือยังนะครับหรือมันไปพันอะไรกันหรือยัง นะครับนี่ส่องให้ดูครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ หลังจากนั้นครับ เหมือนเดิมนะครับทุกขั้นตอนเลยครับ ใส่น้ำยาฟักครับ เอาชิ้นงานที่เราจะวางมาครับ แล้วป้ายน้ำยาฟักลงไปบนชิ้นงานเลยครับ น้ำยาฟักตัวนี้นะครับมันจะเคลือบ นะครับชิ้นงานของเรามันจะทนความร้อน นะครับมาดูวิธีการวางครับ อ่ะขอขยายนะครับขอขยาย มาดูวิธีการวางซ๊อคเกตครับ ขอให้เราจับนะครับจับในท่าที่เราถนัดนะครับ นะครับจับในท่าที่เราถนัด แล้วมองดูให้มันตรง นะครับ ซ๊อคเกตชิ้นใหญ่ๆนะครับหรือมีขาจำนวนเยอะแบบนี้นะครับต้องใช้เวลานิดนึง นะครับนี่ผมเป่าเห็นไหมครับผมเป่าตรงๆเลย เมื่อมันติดสักนิดหนึ่งแล้วพอมันอยู่ผมก็จะปล่อยมือ นะครับจะปล่อยมือ นะครับแล้วผมก็จะคุมแล้วทีนี้ครับนี่คือครับ คือความร้อนที่ผมใช้เนี่ยสองร้อยยี่สิบองศาถึงสองร้อยห้าสิบเนี่ย นะครับเป่ายังไงก็ได้ครับยังไงมันก็ ไม่ละลายครับ ทุกคน ดูนะครับผมจะเป่าวนไปเรื่อยๆนี่ทำแบบช้าๆเลยนะครับ เป่าวน นี่ครับทุกคนจะขยับอะไรก็ได้ครับ นี่ จะเอาให้สวยแค่ไหนก็ได้ครับ ตะกั่วมันจะดูดของมันเองนะทุกคนนะ นี่ครับ นี่ผมเป่าจอๆเลยนะครับ หลายๆคนถามว่า hot air ที่ใช้นี่ร้อนไหมเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ ทดสอบให้ดูก่อนเลย นี่กระดาษ นี่ทุกคน เห็นไหมครับ ร้อนนะครับไม่ใช่ว่าไม่ร้อนนะครับ อ่า เรามาดูกันครับ โอเคที่ครั้งแรกนะครับครั้งแรกเรามาดูกัน เห็นไหมครับ หนึ่งเลยซ๊อกเก็ตไม่ละลายครับ ถ้าเรารู้จักความร้อนที่ดีพอนะครับเรารู้จักควบคุมอุณหภูมิไม่ได้ นะครับ ไม่มีทางละลายครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ กลับมาเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ติดกันทุกขาด้วยทุกคน เพื่อนๆเห็นไหมครับ ให้ดูกันชัดๆครับ นี่ทุกคน เห็นไหมครับ ข้อสำคัญของการทำซ็อกเก็ตตรงนี้ก็คือว่า หนึ่งคุ้นชินกับความร้อนควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ครับ เทคนิคการใช้ตะกั่วใหม่เสริมลงไปกับตะกั่วเดิม นะครับบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องไป เอาลวดซับซับออกเลยซะด้วยซ้ำ เจอกันคลิปหน้าทุกคนหากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์ด้วยแล้วกัน นะครับหวังว่า ช่องหมีทำได้ได้นำเสนอ ทริคดีๆคลิปดีๆนะครับอย่างเล็กน้อยก็ดีนะครับไม่ใช่ต้องเยอะนะครับเล็กน้อยมากๆครับทริคแบบนี้นะครับข้อมูลแบบนี้ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมครับเราจะก้าวไปสู่ หนึ่งหมื่น subscribe ด้วยกันทุกคนถ้าใครคิดว่าดีถ้าใครคิดว่าชอบ หรือใครมีปัญหาอะไรคอมเมนต์ได้เลยครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ